นี่ก็ตัด ขนาดไม้ตามที่เราต้องการเลยนะครับก็ยิงเป็นกรอบไว้ก่อนถ้าจะให้สวยงามเราก็เข้า 4-5 องศาไว้นะครับ ก่อนยิงต้องทากาวไว้ด้วยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างครับผมก็เลยไม่ได้ทานะครับเพราะเดี๋ยวต้องรื้อออก พอเราได้แค่นี้เราก็เอาขามาใส่นะครับ โต๊ะมาตรฐานก็คือจาก พื้นล่างนะครับถึงตัวบน top สุดก็ได้75เซนเพราะฉะนั้นพวกเราต้องไป ลดไปนั่นกันเองนะครับว่าถ้า top หนา2เซนเราก็ตัดขายาว73เซนเป็นต้นนะครับ นี่เราก็สวมเข้าไปข้างในเลย ใส่กาวแล้วก็ยิงเกลียวปล่อยล็อกไว้นะครับจะได้แข็งแรง ต่อไปเราก็จะทำไม้ล็อกเสาไว้นะครับโดยเข้า 4-5 เราก็ตัด 4-5 องศาไว้ด้านหนึ่งก่อนแล้วมาทาบเลยครับจะได้ไม่ผิดพลาด โดยให้ 4-5 องศาแนบ ตัวพนังโต๊ะนะครับแล้วก็ ด้านนี้ก็ชนเสาเลย นะครับ แล้วเราก็ มาติ๊กที่จะไปตัด นี่นะครับ เราก็จะได้โต๊ะแล้วครับส่วนท็อปก็แค่มาวางแล้วก็ ยิงยึดเข้าไว้เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูแบบที่2กันต่อไปครับ